สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้ทางช่องของเราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตยอดวิวล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชา ตั้งแต่เริ่มแรก ได้เป็นศิลปิน นักร้องเต็มตัวนะครับ จนได้ฉายา แหบมหาเสน่ห์ธิดายักษ์คุ สาวน้อยมหัศจรรย์ รถถังน้อย เพราะความรักและเอ็นดูสาวน้อยคนนี้อย่างดีเสมอมานะครับ และได้เติบโตขึ้น เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เป็นนักเรียนนักร้องอีกคนที่น่าจับตามองมากที่สุด และความสำเร็จในชีวิตครั้งนี้ได้ก้าวเข้าสู่บ้านใหญ่แกรมมี่โกลด์ และจุดเริ่มต้นของการร้องเพลงในนามศิลปิน โดยเริ่มจากค่ายทรงเดินนะครับ ที่มาในเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ระยะเวลาผ่านมา 9 เดือน ยอดวิวล่าสุดตอนนี้ทะลุ 20 ล้านวิว เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม และมีผลงานที่อยู่กับบ้านใหญ่แกรมมี่โกลด์ผาแดงของน้อง ผ่านไป 7 เดือน ยอดวิวอยู่ที่ 13 ล้านวิว และผลงานแรกในชีวิตของน้องแอ้มนั่นก็คือ เพลงห่อข้าวสาวบ้านนอก เป็นอีกเพลงที่เข้ากับชีวิตอีกหลายๆ คนที่ต้องสู้ และดิ้นรนเพื่อความฝัน ตอนนี้ผ่านไป 4 เดือน ยอดวิวอยู่ที่ 1.3 ล้านวิวแล้วนะครับ คุณผู้ชม และนี่คือกระแสการตอบรับอย่างดีเสมอมาจาก FC แฟนคลับของน้องแอ้ม ที่เริ่มตั้งแต่การเข้าแข่งขันในดวลเพลงชิงทุนเลยก็ว่าได้นะครับ ที่สาวน้อยคนนี้มอบความสุขทางด้านเสียงเพลง จนทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นจากเดิมมากเลยทีเดียว โดยสามารถสร้างบ้านใหม่ให้กับคุณยาย คือความสำเร็จที่น่าประทับใจมากที่สุด ที่ได้เห็นสาวน้อยคนนี้ เดินอยู่บนเส้นทางแห่งเสียงเพลง ความสุขที่มอบให้กับ FC ทั่วโลก และเป็นแบบอย่างที่ดีที่สามารถส่งต่อและจดจำความดี ความกตัญญู ความน่ารัก ความสำเร็จนี้ ให้เล่าสู่กันฟังตราบนานเท่านาน แอ้มชลธิชา แกรมมี่โกลด์ สวัสดีครับ